เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ก็คือ EP 2 สำหรับเกมนี้นั่นเองแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP 1อย่าลืมไปดูด้วยในช่องเลยนะจ๊ะทุกคนปึ้งเมื่อ EP 1เนี่ยพี่ได้บอกว่าเดี๋ยว EP นี้เราจะไปขุดเหมืองขุดแร่กันนะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อน เห็นแร่ตรงนี้ไหมเห็นแร่สีเขียวสีน้ำเงินนี่ไหมมันคือแร่จากที่อื่นนั่นเองนะ ในส่วนของแร่สีเขียวอยู่ในทะเลทรายนะทุกคนแล้วก็แร่สีอื่นก็จะ อยู่ในภูเขาหิมะ นั่นเองนะแต่ว่าโอ้ไม่เจอเชียร์อะไรเลย <laughs> ไม่เจออะไรเลยแล้ว EP นี้เดี๋ยวเราไปหาแร่กันนะทุกคนสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือข้าวนะทุกคนแล้วก็ธนูก็จำเป็นเหมือนกันนะน่าจะมีประมาณนี้นะก็คือตัวเราล่อนจ้อนเลยต้องไปหาเหล็กหาอะไรมาอัพนู่นนี่นั่นโอเคปะก่อนอื่นนะพี่ต้องไปวิหารอันนี้ก่อนนะทุกคนพี่จะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดใครมาครั้งแรกให้เข้าวิหารก่อนเลยนะจะได้เก็บความทรงจำอะไรประมาณนั้นดิเรามาลองตีตัวนี้กันก่อน ปึ๊บปึ๊บอุ้ยตีแสดงเลย กัน แล้วก็ตีปึ๊บปึ๊บตอนนี้ก็กากอยู่นะนี่เก็บพวกหินเก็บอะไรไว้ก่อนเลย EP นี้เราก็จะมาหาแร่กันหาแร่อัพชุดเกราะดูนี้นั่นนะ เราไปไกลไม่ค่อยได้เพราะว่าเดี๋ยวตุยนะทุกคนแล้วก็ไม้ที่สำคัญที่ต้องการอัพพวกแบบ อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะก็จะเป็นอีแร่สีฟ้าๆนี้เลยนะทุกคนไม่ใช่แร่ดิคือต้นไม้นะนี่พวกนี้นะพี่จะไปพวกนี้นี่3หมู่เกาะที่เราจะต้องไปกันนะทุกคน เพราะว่า ไอหมู่เกาะนั้นนะมันมีสาหร่ายน้ำทะเลมันสามารถทำมันนั้นได้ประตูวาร์ปไปไหนก็ได้นะ ซึ่งมันจะเป็นสำหรับเรามากๆเลยประตูวาร์ปเนี่ยคือเราต้องการโต๊ะทำงานของนักเวทนะเราต้องการระดับ2ตอนนี้ระดับ1อยู่เลย <laughs> โอเคเราจะเก็บของที่จำเป็นมาด้วยกันถุงพิษก็ได้นะนี่ เราสามารถขี่ม้าได้ด้วยพี่เพิ่งรู้นี่ก็คือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ขี่ได้เลยนะ แต่อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่พี่ไม่ชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือเกมนี้มันมีงูทุกคน พี่โคตรไม่ชอบงูเลยแต่ก็มีงูออกมาโอ้ my god เอาแมงมุมเราจะเอาถุงพิษนะทุกคน ปึ๊บไป อุ้ยโอ้โหตีแรงมาก สวยตอนนี้เราได้ถุงพิษแล้วมาเราไปตรงนู้นกันเถอะ ใกล้ถึงยังใกล้ถึงแล้วนะทุกคนพอถึงประตูวิหารเนี่ยเราก็จะเจอลุงโกเลม เราก็ต้องฆ่าให้แหลก เดี๋ยวจ้าทุกคนอยู่เดี๋ยววะ เชื่อหาไม่เจอ เดี๋ยวเราก็ต้องการไม้ด้วยทุบไม้ ทุบไม้ซะ สวย ไม้เราก็ต้องการเหมือนกันอยู่ข้างในหรือเปล่าโอ้โหอยู่ข้างในด้วย คงไม่มีงูใช่ไหม ข้างในโอ้ยมีแต่ลูกหมูแต่เป็นตัวหมูป่าดีกว่า เราต้องการหนังเขานะเราก็ต้องฆ่าเขา หนังทุกอย่างใช้หมดเลยโอเคตอนนี้เราจะลงไปตรงข้างล่างวิหารแล้วเลยนะดิเราก็เจอโกเลมสีเขียวนะถ้าเราฆ่าปุ๊บเนี่ยเขาจะ drop คริสตัลสีเขียวมานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรายังกากอยู่ ไม่โดนเลย เราอาจจะ เอ้ย อึ๊บอึ๊บ เราต้องสู้บอสโกเลม ตีสู้ไปก่อน แล้วเหมือนมันจะเกิดบ่อยด้วยนะ เกิดบ่อย แต่ของในกล่องมันอาจจะไม่รีบ้างแต่ถ้าเป็น monster เนี่ยเขารีนะ คุยแล้ว ตอนแรกคิดว่ามันโหดมาก แต่คือไม่ใช่ อันนี้เราเก็บไว้นะเผื่อแบบใช้ในอนาคตเนาะไอ้แร่มรกตเนี่ยนะ เดี๋ยวดูซิสำรวจ น่าจะมีกล่องแค่กล่องเดียวมั้งบางที่อาจจะมี2กล่องก็ได้นะฮะ นี่ไงเหมือนที่นี่ไง2กล่อง โอเค เราก็เก็บมาหมดเลยเพราะว่าเราจนนะตอนนี้ อุ้ยเอากล่องมาด้วยก็ได้ ขี้เกียจทำกล่อง แล้วก็กล่องตรงนู้นอีก เดี๋ยวเราไปเก็บเลยปึ๊บ โอเค ฟึบ เรียบร้อย เราได้แร่ทองแดงกับแร่เหล็กอะทุกคน ที่จริงอะเราไม่ต้องไปหาขุดก็ได้ เราไปโดจากชาวบ้าน <laughs> แล้วก็ monster อะไรอย่างงี้มาเราจะเข้าประตูเลย Let's go เป็นครั้งแรกที่เราเข้าประตูดูสิ โอ้โห โอ้ shit ดูดิ มันโคตร Amazing โคตรอลังการแพนโดล่า เจ๊กมาดูแพนโดล่าครั้งแรก โอ้ my god นี่สินะ คือแพนโดล่าข้าเห็นเจ้า <laughs> เราจะเดินตรงไปเลยทุกคน NPC 2 ตัวนี้คือแลกได้นั่นเองนะดี ก็เอามา craft แล้วก็มาแลกอะไรพวกนี้เนาะนี่ อันนี้คือสูตรทำอาหารนะ อุ๊ย นี่คืออะไรวะ ผู้เบอร์รี่เปียกชื้น ว้าว มีผู้เบอร์รี่ด้วย อ่ะ โอเค ใครสนใจก็ซื้อเลยนะ อันนี้ก็ป้ายมาแลกป้าย คืออะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนจะต้องใช้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค เราจะไปเก็บความทรงจำกด F เพื่อตอบโต้ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็คือเราได้1 memory ทุกคนดี ถ้าเวลาเราปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย เจอตัวไหนนะ ปลดล็อก มันมีขีดจำกัดด้วยนะ เหมือนจะเก็บได้100ป่าวะ ถ้าเราเก็บได้อะแบบพอสมควรแล้วอะเราก็จะมาที่วิหารอีกถูกไหม แล้วเราก็จะเอา memory มาใส่ มันก็จะปลดล็อกหีบอะไรอย่างงี้ อ่ะ อันแรกคืออะไร 3 หีบตกแต่งอะ แล้วก็บวก2เมล็ดพันธุ์โอเค แต่เขาอยู่ระหว่างการพัฒนานะในอนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้นะทุกคน อันที่2ก็บวก1อ่ะจำนวนเคลื่อนย้ายมวลสารสูงสุด อ่ะ หมายถึงว่าเราสามารถทำประตูเคลื่อนย้ายได้นั่นเองนะทุกคน อ่ะโอเค เสร็จแล้ว มีอีกหลายอย่างมีเยอะแยะเลย เอาไปไหนเนี่ย เนี่ยกลับบ้านสิ นี่เห็นไหมตัวพบแล้ว เราไปอยู่ใกล้ตัวไหนมันก็จะแบบว่ารวบรวมความทรงจำใหม่แล้ว อะไรประมาณนั้น เหมือนเราก็ต้องมาเก็บใหม่เนาะ โอเค เรียบร้อยดี กระต่ายก็ได้เก็บ อ่ะ สวย ไปต่อเลย แต่จะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนตรงนี้ ไป เราไปหาคงขุดลงขุดแร่กันเถอะนะทุกคน โอ้โห แต่ตอนนี้กระเป๋าแม่งจะเต็มแล้ววะ ทิ้งแม่งเนี่ย ทิ้งแม่งเลย จานนึงไม่เอา ไม่เอาเว้ย เอาทิ้งสิ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไปกันเถอะ พี่อยากแบบว่า อยากให้มีนาฬิกาเหรอ ดูนาฬิกาได้ป่ะนี่ อุ้ย นี่ไง เจอกบ อ๋อ ไม่ใช่เจอกบ เจอหมู เจอลูกหมูเองนะ โอเค มา เดี๋ยวเรา จะไปป่าตรงนี้นะ ดี ตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ไป let's go เราต้องไปตัดไม้ด้วยนะ แล้วก็ไปขุดแร่ ไหนบอกว่าจะขุดแร่ไง อยู่ดีๆ ไปตัดไม้ก่อนเฉย นั่นสิ การที่เราไปไกลอาจจะเจอของดี เดี๋ยวเรามาไฟกับหมีก่อน เฮ้ย โอ้โห เชี่ย แรงเยอะซะด้วย เออ ปึ๊บถอยถอยถอย ดิจะฟันกี่รอบ โอ้โหหลายรอบซะด้วย อ่ะ ดูสิเราจะไม่ตุยใช่ไหมเนี่ย เออ1 2 3อันแน่อันแน่นะ เออ ตุยยัง นานจังนะ ของมีแต่กากากสวยนี่ แค่มีด้วยมือเปล่าเสียงอะไรวะ ตัวอะไรนะอ๋อไอ้หนู ดูจิตลิดอ่ะไปกันต่อเลยเราเจอหมาป่าด้วยหมาป่าเราก็ต้องใช้นะ ของหมาป่าเนี่ยมาหาเราเลยเว้ย ปึ๊บหนังแกเราต้องใช้ขอหน่อย เออเออเดี๋ยวจะใช้ตีเออเออสวยตีทีนึงตุยเลยไปไง มองเพื่อนตุยโอ้โห เออกัดไป สามอีสามทีกัน ตีสามที1 2 3เอาเฮียหลบกูได้ด้วย1 2เอาเชี่ยเอาหลบยาวเลย หลบยาวเลยพี่ เออ เฮียจะตายละ <laughs> ใกล้ถึงแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้า ไปเลย let's go พี่จะพยายามไม่ตายนะถ้าพี่ตายของตกอ่ะเอ้ย ตรงนู้นมีแมงมุมเราต้องใช้ ปึ๊บ โอ้โหเฮียแม่นซะเหลือเกิน เออ1 2 3 4 5กี่นัดวะ6นัดโอ้เชดถ้าเกิดใครเห็นไบโอมนี้ก็คือมาจัดเลยนะทุกคนให้มาทุบได้เลยนะทุกคนนี่ ขุดไปเลย โอ้โหโคตรกากอะตอนนี้ขวานพี่ขวานกากชิบหาย โอเคทุบเสร็จหมดแล้วก็จะเข้าตัวเราประมาณนี้เลยตอนนี้ได้กี่ไม้โอ้81ไม้ ต้นเดียว81ไม้มันเกินปุยบุย ไหนดูซิสาหร่ายจะให้ดูสาหร่ายนะที่ต้องใช้ สาหร่ายไหนวะ ไม่มีนะทุกคน ที่นี่ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่น แต่ขอขุดไม้ก่อนนะ มาเดี๋ยวเราไปดูสาหร่ายทะเลกันไม่ใช่สาหร่ายทะเลสาหร่ายที่เราต้องใช้ สาหร่ายสีฟ้าน้ำเงินไหนดูสิตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันมันมีหนองน้ำสองที่แล้วก็คือไม่มีทุกที่เลยตรงนี้เป็นหนองน้ำปะวะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะโอเคไหม ไปดูแบบ จะเจอหนองน้ำหรือเปล่าเจอแล้วก็ไม่มีมีแต่คริสตัลถ้าใครอยากทุบไปตกแต่งบ้านก็ทุบไปได้เลยได้โอเคมันจะเป็นนี้ ดีเกล็ดสีฟ้าทุกคนเห็นเกาะตรงนี้ไหมมันเป็นเกาะนรกเว้ยทุกคนมันเป็นเกาะลาวาอะซึ่งเกาะลาวามันจะมีแร่สีแดงอยู่ตรงนี้เหมือนก็จะมีแร่เหมือนกันนะเห็นไหมเห็นจุดๆไหมตรงนี้เนี่ย มีแร่เหมือนกันเรากลับบ้านก่อนเพราะว่าตอนมืดอันตรายไปนอนเลย ผมบ้านซ้อมๆมากไว้ค่อยมีเวลาอัปเกรดบ้านนะน้องๆหนูๆ นอนเลยแล้วก็ไปขุดแร่กัน ไปขึ้นเขา ดูก่อน <laughs> สรุปกูจะทำอะไรเนี่ยวะเนี่ยมีกล่องมาด้วยนะแจ๊ทุกคนมา เอาของมาใส่เลยของที่เราเก็บไว้ก่อนนะไอ้พวกนงพวกหนัง เดี๋ยวนะจะเอาพวกหนังไปฟอกก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นน่าจะดีกว่าเราทุกคนนี่พวกนี้แล้วกัน เห็นไหมพวกที่พี่ใส่เนี่ย หนังก็จำเป็นอะไรจำเป็นหมดเลย ไอ้นี่ไอ้ไม้สองตัวนี้จำเป็นต้องไปเอาอีกแล้วเนี่ย แค่เรายังไม่พอนะทุกคน เอาขอบมาเผาเลย เอาไม้เผาโอเค ไม้มันเผาไวกว่าอันนั้นอีกนะถ่าน เผาดีกว่าถ่านอีกแล้วเราก็จะทำธนูด้วยนะไหนดูซิธนูอยู่ตรงไหนนะ พี่ต้องมาแยกหมวดหมู่ละตอนนี้พี่เริ่มงงละอะไรเป็นอะไรแหละคือ ไหนครับทั้งหมดเลย เพราะว่าธนูก็จำเป็นมากเราต้องการเกาะด้วยนี่นะเราต้องการโล่ใช่ไม่ได้ต้องการเกาะต้องการโล่ดิเอาโล่นี้เลย ไปเอาโล่ดีๆเลยจะได้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย <laughs> กับในที่แห่งนี้นะจ๊ะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปตรงไหนดีนะตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าเรายังเก็บของไม่เสร็จนั่นเองนะปึ๊บปึ๊บเอ้ย สวยตายเลยเห็นไหมดูสิ ไอ้นี่มีธนูปึ๊บปึ๊บ เขาจะหนีเราอย่างนี้นะเขาจะหนีเรา <laughs> ไอ้เหี้ยหนีกูไกลเลย <laughs> มานี่จะหนีไปไหน โธ่น่าจะไปเจออะไรแล้วปะ มีที่นอนด้วยตรงนี้อ่ะไหนดูที่ทุบอุ้ย มีหีบด้วยขอของดีๆได้ปะโอ้ย ก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ทำไมฝนมันต้องตกด้วยวะเนี่ยไหนดูดิโอ้โห โอ้ no ไปโดของแบบ โอเค เนี่ยมีแร่ทองแดงแล้วก็แร่ผงระเบิดนะผงระเบิดนี้มันหาได้จาก ทะเลทรายใช่อีตัวเห็ดทะเลทรายเหรอเราต้องลงไป อุ้ย ไม่ใช่ลงอย่างนี้สิ โหอะไรเยอะแยะเนี่ย ตรงนั้นไงที่มีกล่องอะ ข้างล่างก็มีอีกนะ แล้วเราจะลงไปยังไงอะ โห ข้างล่างมีที่ลงเหรอ อุ้ยดูดิข้างล่างมีแร่เหล็กมันไม่ใช่แร่เหล็กมันเป็นแร่ทองแดงพูดผิด ปึ๊บอ่ะโอเคปึ๊บ นี่คือเมาส์นะเอ้ย มีดคู่ทองแดงก็โอเคนะ เผื่อแตกไง พี่เพิ่งมาเคยเจอเหมืองครั้งแรกก็ตอนนี้แหละไอ้นี่ขุดได้ขุดเลย เพราะว่าเราต้องการ อันนี้ก็อู้ มี pickaxe มาให้เราด้วยโอเคมาเราเก็บของมาทั้งหมดเลยนะตรงนี้คืออะไรเหมือนกรงขังอะไรสักอย่างเลยอะ มันมีตัวอะไรในนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ น่าจะไม่มีนะอาจจะคิดไปเองตรงนี้ก็ขุดได้โอ้ แจมแล้วมีกล่องด้วยขุดก่อนนะ เอาไฟมาติดไว้โอเคเราก็เก็บ เออนี่ไงอันนี้ต้องการโอเคสลับเลย ไปไหนต่อวะเนี่ย อุ้ยตัวอะไรวะ ตรงคืนแล้วเหรอ ตุน หนูตุนตุนหนู ตัวเฮ่อะไรเนี่ย โห ไม่เคยเจอตัวเชี่ยนี่เลยวะ ตีได้ไหม ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊ยเขาตีเราได้ด้วย สวย อะไรอ่ะเจออะไรเยอะแยะเนี่ยหนูท่อนี่คือหนูท่อเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันตีกูด้วย <laughs> ตัวชี้อะไรเดียวอ่ะอุ้ย ลืมว่า แป๊บนึงนะจ๊ะ อุ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่นะจ๊ะอ้าวแม่งตามไม่เลิก ตามไม่เลิกเหรอ ตามไม่เลิกเหรอ ฮะตามไม่เลิกไงตามไม่เลิกเหรอ เออ ไปซะนี่เรามาขุดแร่ดีๆดีกว่าตรงนี้นะ ตอนนี้มันค่ำยังวะ น่าจะไม่ค่ำนะ ขุดแร่ขุดแร่ขุดแร่ โอ้ข้างล่างก็มีดูดี ไอ้อย่างปลาล้ำปลาเลอะเลยอ่ะตุนหนูหนูตุน อย่าทำฉัน What the fuck คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกูจะตาย ไอสัตว์จอเวทเหรอ ไม่โดนเฮียมันโง่มันโง่มันโง่ เราก็ยิงไม่โดนมันเหมือนกัน แรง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  แรงมากแรงมากรีเลือดให้มันไวๆกว่านี้ดิ <laughs> รีช้าชิบหายลืมไปพี่มีน้ำยากินแป๊บ สวย กึบกึบมาต่อเลยอุ๊ยโอ้โหเฮียแมงมุม ตัวเฮียอะไรออกมาเยอะๆ ใจเย็นนะจ๊ะ แต่อันเดนแน่ <laughs> ใจเย็นนะจ๊ะ ออกมาเยอะเหลือเกิน เออ เออมานี่สัตว์มึงขายมึงขาย เอ้ย เอ้ยกูหลบกูหลบ เอ้ย เอ้ยมาดิมาดิสัตว์ เออ อ้าวไม่เห็น สวยตายเชี่ยเหมือนในถ้ำนี้เนี่ยซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแร่ทองแดงกับแร่เงินนั่นเองนะถ้าใครอยากมาหาแร่ทองแดงกับแร่เงินก็ลงในถ้ำเลยแบบทิ้งดิ่งมาเลยก็ได้นะแบบขุดดิ่งลงมาเลยเลยโห มึงเกิดเต็มเลยขนาดนั้นวะเฮีย ไปไกลๆส้นติง กลับบ้านกลับบ้าน เราได้แร่มาเยอะอยู่นะ อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นแต่ก็ได้อยู่ปึ๊บถึงบ้านนอน ไป ก่อนอื่นก็ฟาร์มก่อนนะ ช่วงนี้ก็ฟาร์มอย่างเดียวเลย ของฟรีของฟรี เรียบร้อย ฟึบ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น โอเค3ชิ้น สวย แล้วก็เอาไม้มาเผา ไม้เผามันไวมากเลย นี่สินะ ที่เราอยากใช้ไม้เผา เดี๋ยวพี่จะย้ายอะไรนิดหน่อยนะ นี่ จะเอา ทำชุดเกราะกับทำ นี่ อาวุธเอาไว้ใกล้กันแล้วกัน จะได้ไม่ต้องสับสนอีกนะอันนี้ก็เครื่องตัด นี่ จะทำเป็น หลังคาหรือว่าประตูไหมนู่นนี่นั่นก็ได้เฟอร์นิเจอร์นะ ซึ่งยังไม่จำเป็นสำหรับพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยเอาไม้มาทำบ้านแล้วกัน เดี๋ยวค่อยปลูกบ้านคุณ <laughs> ปลูกบ้านตอนไหน เดี๋ยวพี่จะปลูกบ้านตรงนี้แถวๆนี้แล้วกัน แถวๆนี้ตรงนี้พื้นที่ราบเหมือนกันเนาะที่จริงอ่ะพี่อยากสร้างบ้านใกล้ NPC นะทุกคน แต่ NPC เรายังไม่เจอเลยนะNPC น่าจะอยู่แถวๆนี้ อันนี้คืออะไรวะนี่ spawn เหรอนี่ไง NPC อยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าที่เราเผาเหล็กเมื่อกี้เราสร้างอะไรได้แล้ว โอ้ยเหลือแท่งเหล็กอีก2อัน แล้วเราก็โอ้โหเราต้องไปหาแท่งสีเขียวก่อน แล้วก็อันนี้วอย โอ้ย มันเยอะอะไรซะเหลือเกินนะ ประตูวาร์ป EP นี้อาจจะยังไม่ได้นะทุกคน ตัวนี้ก็ทำอาวุธไปก่อนแล้วกันเนาะนี่อาวุธ แล้วก็เนี่ยเราต้องการหนังฟอกบาง30อัน เห็นไหม แล้วก็นี่เห็นไหมถูกพิษถึงจะอัปเกรดระดับ2ได้ ถ้าระดับ2เราก็จะได้2มีดนี่เลยเดี๋ยวเจ้าแร่โคบอนนี่ที่เอาจากภูเขาหิมะเนาะแร่สีเขียวนี้ก็ ใต้ถ้ำทะเลทราย ส่วนหนังฟอกพายุเนี่ยเขายังไม่เอามานะ ก็ต้องรอเขาอัปเดตมาก่อนนะ แล้วก็หัวใจก็ปีศาจตอนกลางคืน ตัวไหนที่มันถือดาบยักษ์ๆอะไอตัวนั้นแหละ ลองฆ่าดู ทำดาบก่อนนะจ๊ะ ทำดาบเลย เราจะได้ ตีได้ไวๆนะจ๊ะ ไป เราไปเก็บ โอ้โห แย่ ของเต็มเลย <laughs> ไอ้สัสรู้สึกว่ามันรกมากเลยนะ แล้วพี่จะคราฟนี้ด้วย พี่ธนูเพราะว่าพี่ใช้แบบใช้เยอะมากๆธนูอะเฮ้ย เดี๋ยวเราทำชุดเกราะดีกว่า นี่ ส่วนหัว ปึ๊บ ตัว คราฟเลย คราฟได้ก็คราฟไปเลย โอเค ใส่ละ แล้วก็ส่วนขา นี่ ครบ นี่ EP 2เราได้ครบมือ โอ้โห ว้าวเฮียไม่ค่อยหล่อเลยวะ ถอดที่ถอดหมวกนี่ ดูแบบดูเป็นเจคเซลี่ดิ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปหาตัดต้นไม้อีกดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรา สร้างบ้านไหม <laughs> ลองก่อนไป ต้องมาตัดตลอดเลยวะเนี่ยเอาพื้นไม้นี่ด้วยเนาะ ค้าไป50อันแม่งเฮีย ดูดิ พื้นไม้มันเป็นยังไง ปุ๊บ โอ้ ก็ดีนะ ก็เลิศดี 2 3 4 5 6 7 <laughs> อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะ จะมีระเบียงไว้ทำไมวะ มันเล็กไปปะวะบ้านกูเนี่ย <laughs> บ้านกูเล็กจัด ขยายให้มันใหญ่ขึ้นดีไหมเนี่ย จะขยายให้ขยายบอกพี่เลยนะ <laughs> พี่จะได้ขยาย ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้าง ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะอัปเกรด เรียบร้อย 1 2 3 ปึ้ง โอ้โห ดูระดับ3ดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย สำหรับใครที่อยากเลื่อนข้ามไประดับ3นะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ ไอ้หนังฟอกหนาเนี่ย ก็ได้จากแบบพวกตัวใหญ่แล้วพวกปีพวกควายตัวใหญ่อะไรอย่างงี้ แล้วก็ผ้าชาโดอะไรอย่างงี้ ไอ้ผ้าพวกเนี้ยมันจะ drop จาก monster โครงกระดูกที่มันใส่เสื้อผ้าสีดำปตีแรงมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ยที่มัน drop เศษผ้าตัวเนี้ย แล้วก็ลูกไฟเนาะ ไอ้ลูกไฟนี้ก็ถ้าเกิดตี monster ที่เป็นไฟธาตุไฟมันก็จะ drop มานะนี่ แต่ก่อนอื่นเราต้อง <laughs> เศษผ้าลินินเราก็ต้องใช้นะ อันนี้วอยเราก็ต้องใช้ ไอ้พวกนี้ยิ่งแล้วใหญ่เราก็ต้องใช้ที่เห็นไหม หนังฟอกขนาดกลางแล้วก็โอ้โหแท่งทองแดงอีกถึงจะ craft ชุดเกราะแบบอื่นได้นั่นเองนะน่าจะ EP หน้าอยู่รอดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็เรื่อยๆนะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องพี่ด้วยนะพี่จะได้ลงคลิปแบบนี้บ่อยๆนั่นเองนะทุกคนแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดู EP ที่1สามารถดู EP ที่1ได้ตรงคลิปที่ขึ้นมานะตอนนี้ได้เลยนะกดเข้าไปเลยกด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 หรือยัง กดยัง กดหรือยัง <laughs> บ๊ายบายทุกคน